แฮ่ก็มาดิครับ <laughs> เราก็ต้องมาลองดูสิครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่เมื่อกี้ลองชิมแบบกรีวี่แล้วนะ สูตรแบบเรานะครับ ง่ายๆเนี่ย อร่อยแล้วนะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะฮะ ชิมชิมชิมเอ้าเนื้อสุกกำลังดี สี อ้าว เราไม่ชอบแบบดิบๆครับ <laughs> แม่เจ้า มันใช้ได้เหมือนกันเลยอ่ะ อือหือ ไม่พูดละ นั่งกินก่อน อร่อยเว้ย มีความสุขจังเลยอ่ะ ทำสเต็กกินเองได้ที่บ้าน ครั้งแรกเอา Hello ครับ สวัสดีครับ Make it Easy กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเก็บผมซะหน่อยครับ ผมเริ่มยาวแล้วนะครับ ในกรณีที่เข้าครัวแล้วมีผมยาวๆนะครับ ต้องทำเลยนั่นคือคลุมผมนะครับ จะเอาอะไรมาคลุมก็ได้ครับ ยกเว้นกับปี๊บครับ <laughs> เราไม่น่าอายขนาดที่เราจะต้องเอาปี๊บมาใส่หัวนะครับ โอเค คือเก็บผมให้เรียบร้อย เพราะว่าวันนี้เราจะมีการทำอาหารโดยใช้ เขาเรียกใช้มือนะครับในการ เตรียมอาหารค่อนข้างเยอะ แต่ยังไงผมยาวก็ต้องใส่นะฮะ เหมือนที่เขามีแบบหมวกกุ๊กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ของเราเอาแค่นี้ก็พอนะใช่ไหม เอาละวันนี้เป็นเมนูที่ สำหรับคนชอบกินเนื้อสัตว์บ้างนะฮะ หลายๆเทปมาแล้วนี่เป็นเมนูที่คนไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ แต่ว่าวันนี้มาสำหรับคนชอบเนื้อสัตว์โดยเฉพาะ สเต็กสิครับ <laughs> ซึ่งสเต็กเนี่ยสุกัญญาก็ชอบทานนะ แต่ทานได้ไม่เยอะนะฮะ แต่ว่า นานๆทีหนึ่งแล้วว่า ชีวิตนี้ไม่เคยทำเลยครับ ไม่เคยทำเลยครับ และนี่จะเป็นครั้งแรกที่สุกัญญาจะลองดูครับ อะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องลองเสียบ้าง เพื่อให้รู้รสชาติแห่งชีวิต ไปลุยกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็จะแรปนะครับ อันนี้คือเราจะหมักไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะ หรือว่าใครที่จะหมักมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เป็นการดีเลยทีเดียว เพราะว่าตัวน้ำซอสที่เราปรุงไว้แล้วก็ เอาหมูลงไปแช่เนี่ยครับ มันจะได้เข้าไปในเนื้อหมูได้มากขึ้นนะครับ หมักไว้ก่อนนะครับ หมักในตู้เย็นนะ แต่ว่า ไม่ต้องแช่แข็งนะครับ <laughs> ครั้งแรกของเรา <laughs> ไม่รู้จะออกเป็นไงล่ะ แต่จะลองดู ตัวน้ำปลาร้าเนี่ยครับ เปรียบเสมือนเป็นซอสปรุงรสนะครับ บางคนใช้เป็นผงหมูผงไก่อะไรเงี้ย สุกัญญาใช้น้ำปลาร้าจ้ะ <laughs> ก็ลองดูครับ เพราะว่าฝรั่งเศสเขามีแอนโชวีของเราก็มีปลาร้าไง ใช้เหมือนกันแหละ ฝรั่งใช้มันหมด เอาละ แช่ตู้เย็นครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะ เนี่ย โอเค แล้วเราก็ไปจะเตรียมอย่างอื่นกันเลยครับผม มันช่างสุดยอดจริงๆเลยฮะกับการที่เราได้ทำสเต็กกินเองที่บ้านได้อย่างอร่อยๆไม่แพ้กับการที่เราไปกินที่ร้านเลยอ่ะอ๋อและภาคภูมิใจมากวันนี้ภาคภูมิใจมากเพราะว่านี่คือครั้งแรกของเราที่ทำสเต็กกินเองนะครับ ปกติเราไปทานที่ร้านเนี่ยมันจะแพงมากนะเราซื้อเนื้อหมูมา อย่างที่เรารู้กันเนี่ย2ชิ้นก็ประมาณสัก60กว่าบาทแต่เวลาเราไปกินที่ร้านเนี่ยครับจานหนึ่งอยู่ที่ประมาณเกือบ150หรือไม่ก็เกือบจะ200เลยนะฮะแล้วแต่สูตรของแต่ละร้านของเราแค่นี้ก็อร่อยได้นะฮะถ้าชอบเผ็ดนะครับใส่พริกไทยเพิ่มเข้าไปนะครับชอบเปรี้ยวนะครับใส่ ซอสมะเขือเทศเติมลงไปอีกนะครับแต่การใส่หอมหัวแดง บอกเลยว่าเฮ้ยมันหอมกว่าหอมหัวใหญ่เยอะเลยนะฮะ <coughs> อยากท้าพิสูจน์จริงๆเลย ลองดูครับสามกษัตริย์ง่ายสุดๆขั้นตอนก็ไม่ยากด้วยแล้วก็ได้กินง่ายๆเลยวันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับอาหารที่บางทีเราเห็นเป็นอาหารฝรั่งแต่ว่าจริงๆซอสที่ปรุงข้างในหาได้ง่ายมากในประเทศไทยไม่จำเป็นจะต้องไปจ่ายราคาแพงๆด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ข้างใต้นะครับสำหรับสั่งซื้อสินค้านะครับสามกษัตริย์นี้ควรต้องมีติดบ้านเพราะมันทำอาหารได้หลากหลายจริงๆครับขอบคุณมากครับที่แวะเวียนมาชมเพราะว่านี่คือ รายการ Make it Easy ที่ส่งเสริมการขายนะครับ อย่าว่ากันนะ เพราะว่าทุกอย่างจะต้องทำโดยมีซอสของน้องพรเขาผสมอยู่ด้วย เพื่อจะบอกให้คุณรู้ว่าลองทำดูสิครับ แล้วมันอร่อยจริงๆ พระเจ้าอวยพรครับ บ๊ายบาย อร่อย